สวัสดีครับอาจารย์ ผมมากับเจนนุ่นและก็โบครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ ว่าเจนนุ่นโบที่กำลังอยู่ในกระแสเนี่ยฮะ ใครสวยสุดครับ
ต้องเริ่มจากบอกงี้ก่อนนะครับว่า เรื่องของเจนนุ่นโบนี่ก็เป็นกระแสที่มาแรงนะครับมันมีหลายประเด็นที่น่าวิเคราะห์นะครับเอาผมวิเคราะห์ก่อนละกันแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับอาจารย์ ใครที่ฟังอยู่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับ
มันต้องเริ่มเล่าก่อนว่า คือตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนใจนะ แต่มีสาวๆเพื่อนผมในเฟซหลายคนเนี่ยเขาโพสต์ขึ้นมานะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเป็นน้ำจิ้มดีกว่า เธอโพสต์ว่าเนี่ยนะคุณเค้กก็โพสต์ว่านุ่นค่ะนุ่นค่ะมาคนเดียวโบกับเจนกักตัวโควิดอยู่ประมาณนี้นะผมก็เลย
ครับ
สนใจคือมันมีหลายคนนะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วก็ตรงเนี้ย
ครับ
ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคือมันมีหลายประเด็นนะอันดับหนึ่งก็คือเฮ้ยคนเหนื่อยล้าคนเบื่อเนี่ยแต่เราเห็นเนี่ยเขามาชวนมาเต้นหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะ แล้วก็
ครับ
กำลังใจที่สองก็คือว่า
ครับ
บางทีคุณทำผลงานแล้วคือนุ่นเจนโบเนี่ยเขาทำนานแล้วนะแต่ ก็พอหาเลี้ยงชีพได้แต่สุดท้ายมันก็ยังรายได้ไม่มากพอก็แยกวงแยกอะไรไปนะแล้ว มันเพิ่งกลับมาดังแต่เหมือนมีบุญมีแต่กำบังผมฟังมาจากใครเขาบอกว่าเนี่ยเคปของคุณเคนโดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบุญมีแต่กำบังนะก็คือมาดังตอนนี้แต่ออกรายการไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะมีวิเคราะห์ว่าสุดท้ายอ่ะเชื่อว่าเจนนุ่นโบน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ถ้าเลี้ยงกระแสไว้ได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปอื่นเอาคลิปนี้ก่อน
ใช่ ครับ
ใครสวยที่สุด นะ
ครับผม
เรื่องความสวยเนี่ยผมไม่เชี่ยวชาญผมต้องถามอาจารย์บอลครับ นุ่นเจนโบใครสวยที่สุดครับอาจารย์
คือผมต้องใช้คำนี้ครับ ดอกไม้แต่ละดอกย่อมมีความสวยในตัวเอง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมหรือผู้ดูว่ามีจริตไปทางไหน คือสำหรับผมเนี่ยใน3คนนะครับ เจนนุ่นโบเนี่ย โบผมว่า เขาเซ็กซี่ออกไปแนวเซ็กซี่มาก ซึ่งไม่ใช่จริตของผม เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่2คน ก็คือเจนกับนุ่นนะฮะ
ครับ
พอดีผมไปเห็น ที่เขาเปิดวาร์ป Facebook ของคุณเจนกับคุณนุ่น พอเข้าไปดูในรูปแล้วเนี่ย ผมว่าทั้งคู่ก็ดูเรียบร้อย สุดท้ายผมก็เลยต้องตัดสินใจเรียกว่าถ้าในสายตาผมนะ ผมจะเลือกนุ่นครับผม เพราะดูแบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่ะ ผมชอบผู้หญิงเรียบร้อยนะ
แหม อาจารย์บอลนะเดี๋ยวตามผมบ้างนะต้องบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าเราไม่ได้มองผู้หญิงในมุมไม่ดีให้มาเปรียบเทียบความสวยแต่ว่าอย่างที่บอกไงว่า
ครับ
ผู้หญิงบางทีเขาก็แข่งกันอยู่แล้วแล้วอีกอย่างนึงหลายคนก็มีสามีไปแล้วเงี้ยเราไม่ได้ไปลบหลู่ไม่ได้ไปอะไรนะคะต้องบอกงี้ก่อนแต่ว่ามันก็เป็นการวิเคราะห์เหมือนกับที่อาจารย์บอกดอกไม้ ใช่ไหมแล้วก็มีความชื่นชอบอะไรเราก็วิเคราะห์ไปตามเกมแต่สิ่งสำคัญนะผมจะบอกอาจารย์บอลและท่านผู้ฟังทุกคนนะครับว่า ผมไม่ได้ชื่นชมทั้ง3คนนี้ด้วยความสวยแต่ชื่นชมในความสามารถบวกกับดวงที่เขามา และก็ความพยายามอันนี้น่าชื่นชมมากกว่าความสวยแน่นอนความสวยต้องมีระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญคือความพยายามความมุมานะแล้ววันหนึ่งจะออกดอกออกผลอันนี้คือความสวยงามที่แท้จริงนะครับอาจารย์บอล นะ
ครับเห็นด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในช่วงโควิดครับผม
แต่ทีนี้เนี่ยแหมผมก็เห็นคุณเค้กนั้นเพื่อนผมในเฟซเนี่ยนะเขาพูดถึงว่าเขาเป็นนุ่นจริงๆเขาชื่อเค้กแต่เขามาบอกนุ่นแล้วผมก็มีเพื่อนอีกคนนึงชื่อนุ่น ที่สวยเขาก็พูดแบบดีเลยนะ เขาก็พูดอีกอันหนึ่งนะชื่อนุ่นก็บอกลันลันลาลันลันลาหนูชื่อนุ่นอยู่ที่บ้านไม่ได้มากับเจนไม่ได้มากับโบนะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ยนุ่นต้องสวยที่สุดแน่เลยเห็นมีแต่คนบอกว่าจะเป็นนุ่นเป็นนุ่นเป็นนุ่นนะฮะ ทีเนี้ยผมก็ไปดูไปถามเค้กครับผมก็คิดง่ายผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องความสวยครับอาจารย์บอล
ครับ
ผมก็คิดง่ายผมก็ไปถามเค้กว่าเค้กอะว่าใครสวยสุด เค้กเขาตอบมาอย่างนี้เดี๋ยวผมตอบให้ฟังนะ เขาบอกว่า
ครับ
ชอบโบนะคะหุ่นเป๊ะมากค่ะอิจฉา
ครับ
นะ ผมก็ตอบไปว่าเค้กก็ดีนะเค้กก็เป๊ะเขาบอกอายค่ะ ฮ่าอายค่ะ ผมก็เลยต้อง หยิบยืมความคิดของเค้กต่อนะฮะผมก็ถามว่าอ้าว ผมก็คิดว่าเค้กเขาชอบโบเพราะหุ่นอย่างเดียวนะแต่ผมก็ถามเค้กว่าแล้วหน้าตาใครสวยค่ะ เค้กก็ยังพูดว่าโบค่ะ
อืม
นะแปลว่าเค้กเขาสรุปว่าเป็นโบส่วนผมเนี่ยคิดอะไรไม่ออกผมก็ตามเค้กเข้าไป
ครับ
นั่นแหละครับอาจารย์บอลนะ เค้กคือมันแล้วแต่รสนิยมนะว่าใครสวยใครไม่สวยยังไงแต่ผมมองอย่างนี้นะครับอันนี้ฟันธงนะก่อนปิดคลิปนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมฟันธงว่า
ครับ
ประเด็นตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่ใครสวยครับอาจารย์
แล้วอยู่ที่ไหนครับ
แต่ทั้ง 3คนเนี่ย ทั้ง3คนนี้ถ้าหลังโควิดแล้วยังเรียนกระแสได้นะครับ3คนนี้ต้องมาคู่กัน อ๋อเข้าใจไหมครับว่า1 + 1 + 1ไม่ใช่3ไม่ใช่5ด้วยแต่ผมว่าเป็น6เป็น7เลยนะเพราะว่า
ครับ
คือเขาจะว่าเพราะว่าเพลงมันมาอย่างนี้แล้วอะถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปอะพลังจะหายไปเยอะมาก นี่แหละคือสิ่งที่แท้จริงของความสวยบางครั้งเนี่ย
ครับ
อาจารย์บอลจะเห็นนะผมก็เคยออกข้อสอบให้เด็กด้วยว่า เนี่ย ทำไม หนังบางเรื่องหรืออะไรแบบนี้เราถึงจ้างคนที่เป็นดารามาทั้งที่ว่าถ้าไปจ้างคนธรรมดาอาจจะสวยกว่าดาราคนนี้อาจจะหล่อกว่าดาราคนนี้แต่มันไม่ดังเท่าแล้วไง
ครับ ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเขายอมจ่ายแพงเพราะว่าจะเอากระแสของดาราเนี่ย มาบิวตัวหนังต่อผมก็ยังพูดเหมือนกันว่า
อืม
นุ่นเจนโบได้บิวมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องพยายามรักษากระแสไว้อาจ จะมีการให้สัมภาษณ์หรือสร้าง story หรืออะไรใหม่ๆเข้ามาไงซึ่งคือกระแสเนี่ยรักษายากเหมือนกันผมเคยวิเคราะห์อันนี้ผมยกเคส
ครับ ครับ
หญิงลีหญิงลีเนี่ยบุญมีแล้วก็กรรมมีบุญมีและกรรมไม่บางด้วยหญิงลีก็ได้ความดังจากเพลงเพลงเดียวคืออะไรนะขอใจเธอแลกเบอร์โทรถูกไหม
ครับ
หลังจากกระแสผ่านพ้นเนี่ย ผ่านไปปีหนึ่งผมก็เชื่อว่าสมมติแต่เดิมหญิงลีตอนที่ยังไม่มีขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนี่ยอาจจะดังระดับหนึ่งได้ค่าตัวสมมตินะผมสมมติตัวเลข30,000 ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
พอหลังจากเพลงเนี่ยอาจจะขึ้นไป200,000
ครับ
แต่ความดังเนี่ยเวลามันดังแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆลงมันจะไม่ใช่ลงแล้วกลับไปเท่าเดิมดังนั้นเนี่ยหญิงลีหลังจากไม่เพลงมันหมดกระแสไปแล้วเขาก็อาจจะรับค่าตัวเหลือ100,000หรือ 60,000 70,000 ก็ยังเพิ่มมากกว่าเดิม
ครับ
ที่เป็น 30,000 มาต้อง 2-3 เท่าผมก็เชื่อว่านุ่นเจนโบเนี่ยนะ ถ้ายังรักษาสายสัมพันธ์แล้วก็ รักษาความดังเลี้ยงกระแสได้ระดับหนึ่งอ่ะหลังโควิดเนี่ยเธอก็จะได้ค่าตัวเพิ่มขึ้น แต่ต้องมาคู่กัน3คนนะเขาไม่ดูคนเดียวหรือดูคนเดียวแต่มันจะได้มูลค่าน้อยกว่าอันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดครับอาจารย์บอล
ครับเห็นด้วยครับ ครับต้องแพ็ค3เท่านั้นครับ ก่อนจบอาจารย์มีอะไรจะฝากให้กับทางแฟนๆที่ต้องเอาชนะ
นะครับ
ช่วงโควิดนี้ให้ได้ป่ะครับ
นี่แหละครับก็กลับมาเรื่องความสวยเหมือนกัน คือผมว่าพ้นวัยไปแล้วไงคือนุ่นเจนโบในตอนที่เป็นไอเพลงนี้ร้องอ่ะ เขาอาจจะยังอายุน้อยยังเน้นทั้งเงิน50ความสวย50หรือเบอร์ความสวย70แต่ถ้าวันนี้อายุเยอะขึ้นเนี่ยนะ ก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมแต่ความคิดเขาเปลี่ยนแล้วเฮ้ย สวยไม่สวยไม่สำคัญอะขอให้ได้ตังค์ขอให้ทำเงินได้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับ เจนโบนุ่นแล้วผมจะพูดอย่างนี้เลยนะครับว่า เจนโบนุ่นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าเราอย่าพยายามท้อเราอย่าท้อแท้เราสู้ไปแล้ววันหนึ่งโอกาสจะมาถึงเราแล้วถึงแม้เราบอกว่าเฮ้ยเราคงไม่ดวงดีเหมือนนุ่นเจนโบไว้ที่มาตรงนี้นะครับ แต่ผมก็จะบอกว่าอย่างน้อยเรื่องราวดีๆของคนอื่นอย่าไปอิจฉาอย่าไปอะไรเราต้องชื่นชมกับเขาหลักของการคิดบวกอ่ะคือถ้าเราชื่นชมกับคนอื่นเดี๋ยวถึงวันหนึ่งก็จะมาถึงเราบ้างนะครับผมก็เลยฝากแฟนๆให้คิดไปว่า ความพยายามของนุ่นเจนโบเนี่ย70ดวงแค่30คุณพยายามแล้ววันหนึ่งจะมาถึงคุณดังนั้นเนี่ยเรายินดีและดีใจกับเขาหรือเต้น cover หรือทำเพื่อผ่อนคลายตัวเองสร้างความบันเทิงไปได้เต็มที่ครับเอาถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าไปสู้กับโควิดจนถึงวันที่โควิดหายและเราก็จะกลับมาได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ทำมาหากินกันเหมือนเดิมนะครับอาจารย์บอล
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ